คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กับมีแนวทางเลขของอ้ายมาตรทางอันภูเขียวเนาะน้ำเชื่อเนาะ
ชัยภูมิ
ครับชัยภูมิแต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นจะติดต่อกับน้ำเชียตลอดเด้อครับผมอยากให้น้ำเชียอธิบายเกี่ยวกับตัวเลขของอ้ายที่อยู่ทางภูเขียวให้ฟังนะครับผม
ค่ะ เพิ่นโทรเพิ่นส่งไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม อันเห็นเพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปดูอยู่เนาะ
ครับ
กับที่ว่าอันส่งมาในไลน์เพิ่นไปเลี้ยงงัว
ครับผม
เลี้ยงงัวเพิ่นก็เป็นคนชัยภูมิค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปเลี้ยงงัวแล้วก็เพิ่นก็ไปขอเลขปู่
ครับ
เป็นศาลเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเพิ่นพันได้ไหมค่ะท่านผู้ชมคันตอนไปขอนี่ก็เพิ่นว่าย้อนหลังไปแต่พุ่นก็เข้าดีอยู่บาดนี้ขอได้บาดนี้พักหลังมานี่
ครับผม
ถ้าไปขอบ่ได้เพิ่นสิมาเข้าฝันไหมค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิเป็นทำนองนั้นเพิ่นเลยให้ว่าปู่ภูเขียวมาเข้าฝันเพิ่น
ครับ
อันงวดก่อนพุ่นเพิ่นส่งให้น้ำเชียกะเพิ่นเขียนอธิบายคักคักค่ะอันเพิ่นได้เกตสองอันแหมฝันเห็นงูจงอางอันแหม
ครับ ครับผม
อันฟังในคลิปเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้งวดว่างหันนี่เพิ่นก็ได้มาไอ้171เพิ่นก็ได้เด้
ได้มาเรื่อยๆครับผม
แม่น
ครับเพิ่นจะไล่ในคลิปอยู่ครับผม
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่นส่งมาอีกนี่ก็คือ317เนาะเกือบเป็น3ตัวเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ
ผิดแต้มเดียว
ค่ะ นี่ปู่เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นเพิ่นไปเลี้ยงงัวอยู่เทิงภูเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไปฟังในคลิปกันเลยค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายหางเดียว
แม่นครับผม
อ้อลืม
ว่า
เพิ่นฝากเลขหมักหมี่มานำ
ครับเลขมักมีเลขขนุนเนาะ
อ๋อตกใจเลยเนาะ
ที่เพิ่นพาออกมาแต่ว่าจะอยู่ในคลิปเลยครับผมเดี๋ยวสิเอาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งพร้อมพิจารณาไปนำกันสำหรับตัวเลขก็เอาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับผม
<laughs> เห็น ค่ะ ค่ะ ค่ะผ้าบัดใดก็ได้บัดนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเลยส่งมาให้น้ำเชียเบิ่งตาดีก็เห็นเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะโชคดีเพิ่นก็ได้
ครับ
เนาะ <laughs> กับ
ไป รับชมกันเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมอ้ายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีเด้อครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะอ้าย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับกับพอดีน้ำเชียร์ลองอธิบายด้วยเรื่องเกี่ยวกับอันอ้าย
อัน <laughs>
ที่เพิ่นให้ตัวเลขมาเนาะ
เพิ่นส่งมาในไลน์เนาะ
ครับ
ค่ะสองงวดแล้วเนาะที่เพิ่นก็อยากรู้ว่าอ้ายอยู่ไสอยู่ชัยภูมิแม่นบ่อ้าย
แม่นครับอยู่ชัยภูมิครับ
บอกค่อยๆ <laughs> อ้ายเร่งเสียงขึ้นจักหน่อยแหน่จ้ะ
เร่งเต็มเลยครับ
เออนั่นล่ะพอแล้วบัดนี้
ใกล้ๆ
เสีย
เพิ่นส่งมาใน LINE แม่นบ่ตัวเลข
เพิ่นส่งมาในไลน์สองงวดแล้ว อันงวดว่าหันเพิ่นได้317มันออก
037
1มาหยัง
ตัดเอา
<laughs> ค่ะ งวดก่อนผู้นั้นอ้ายส่งมาให้ อัน72งวดที่ส่งมา72นี่มันเป็นสามตัว27หยังฮึอ้าย
270ครับ
อ๋อ270อยู่ในไลน์
อืม
ค่ะ อันเลขนี่มันมี อันความเป็นมาจั่งใดฮึอ้าย
ก็เป็นมากับ ปูมันอยู่ สุดละครับตะปูหมดแล้วครับปูเขียวครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพิ่นไปเลี้ยงแบ้เด้อค่ะท่านผู้ชมอ้ายเพิ่นก็
ไปเลี้ยงวัวครับ
โอ้ไปเลี้ยงงัว
บ่เลี้ยงงัว น้ำเชียก็เบิ่งตลอดบ่หรือว่ามาย้อนเบิ่งใน LINE <laughs> ย้อนเบิ่งเนาะ
ย้อนเบิ่ง แม่น
เสียดายเด้อครับผม เลยบ่ได้ตอนแรกก็ซ้อมๆพร้อมล่ะเพราะว่าใน LINE ก็หลายอีหลีเป็นพันครับผม
ค่ะ
เที่สิได้อ่านเพิ่น แต่ว่าเป็นเพิ่นไปนั่งเอาบ่ครับผม
เลขความฝันครับที่แรกอะ
โอ้เลขความฝัน
ครับมันมาเข้าฝัน สามงวดแล้วครับมันเข้าสามงวดแล้วครับ
อืม
แต่ฝันมา
เขาฝันปู่แล้วเขาฝันอ้ายครับนี่
ครับปูน่ะเพิ่นมาเข้าฝันผม
ปู่มาเข้าฝันอ้าย
โอ้
งวด171ครับ
โอ้171ผู้
โอ้มันสามงวดแล้วตัวนี้
ครับสามงวดแล้วครับนี่อันงวดนี้เป็นงวดที่สี่
ครับ งวดนี้เป็นงวดที่สี่
อัน
ครับ
น้ำเชี่ยอยากได้ยินอันฝันว่างูจงอางนั่นแหมอ้ายงวดนั่นแหมที่อ้ายเว้าให้ฟังแหมค่ะ
งูจงอางนั้นเพิ่นมาเข้า เป็น ผมกับเพิ่นก็อยู่ทั้งภูแล้วนี่ เพิ่นว่า ใครงูจงอางอยากได้บอกเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
นี่ผมมันซี้ลงไปทางใต้แล้วนี่มันมีไข่อยู่สองหน่วยอยู่ข้างทางแล้วมันเป็นนั่นคุ้มเป็นนี่หยังซี้นะเป็นทางคนเที่ยวน่ะ นี่
ครับผม
มันก็เลย มันนี่มันโดนเนาะ งูจงอางตัวหนึงมันเลื้อยลงมาบ่ตัวทำแขนนี่ครับเลื้อยลงมา ไข่มันแล้วก็มันก็เลื้อยขึ้นไป มันนี่มันโดนอีกตัวหนึงมันเลื้อยลงมาแล้วมันยกคอพึ่งออก มันนี่ก็เลยว่า ผมก็เลยว่า จังไดสิได้มันซั่นบางสิ่งเนาะผมว่า เนี่ยนะเดี๋ยวเอาอย่างติ๊กยิงเอาให้ซั่น ผมก็เลยว่าอันเอามันสิยิงตายอยู่บ่ซั่นผมว่าจังซี่เนาะวันนี้ว่า เดี๋ยวอย่ามาให้อันได้ยิงได้ซั่น มาโดนเพิ่นก็เลย ถือถ้วยอัน ต้มงูนะครับ
ค่ะ
งูตัวนั้นล่ะเห็นไหมผม
อืม
แค่นั้นอันตอนมันนอนที่เพิ่นนั้น ถือมาให้ผมก็อยู่ทั้งภูพุ่นละ แป๊บเดียวได้เพิ่นนั้น เพิ่นอันเฮ็ดมาให้ผมน่ะ บัดนี้ ในนั้นมันก็สิมีไข่สองหน่วยนั่นแหละที่เพิ่นว่า ไข่สองหน่วยอย่างนี้แหละ
ครับ
มันมีไข่เป็นไข่เต่าครับเอามาให้ ผมมากินอยู่ทั้งเทิงพุ่นละทั้งภูพุ่นละ กินอยู่กันกินนำกันกับลูกสาวกับลูกชาย เป็นสามคนเนาะกินนะ อันนี้ผมคิดว่าโอ้เลข นี่มันสิเป็น7แต่น้องงูจงอางสำหรับตี บางวันสิเป็น7
ครับ
เป็น71 17นี่แหละสำหรับผมก็ว่า วันนี้ มันออก171
อืมงวดออก7117
ครับ
ถ้าเราที่ตีว่าเป็นไข่เป้าหรือมันเป็นมีแต่เปลือกในสองหน่วยน่ะ มันก็เป็น8แล้วนะผมก็หาบ่ได้ว่ามันสิเป็นตัวใด ผมก็ลืมไปว่ากินสามคนมันก็เป็น83วันนั้นมันออก17183แล้วนะ
ครับผม
นั่นแหละคันตีได้ก็สิได้เป็นปริศนาเพิ่นให้เป็นปริศนา
อืมอันนี้ความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝัน
ตีง่ายอยู่ถ้าผู้เพิ่นให้นั้นถ้าเป็นปริศนาเนี่ย
ค่ะ
ครับ แต่ว่าอั่นก่อนที่สิฝันนี่ต้องไปขอก่อนบ่ครับ
บ่ได้ขอครับเพิ่นมาเข้าเอง
โอ้มาเข้าเองสิมาซุงวดเลยบ่ครับ
ครับ แต่ก่อนเพิ่นหลายปีแล้วครับอันเพิ่นมาเข้าเพิ่น5-6 ปีขึ้นหลังแล้วเพิ่นมาเข้า แต่ก่อนเพิ่นให้สองงวดซ้อนครับ วันนี้เพิ่นบ่มาโดนแต่ว่า มาสามงวดขึ้นหลังครับเพิ่นมาให้
อืมกลับขึ้นมาให้อีกแล้ว
แล้วก็มางวดนี้ก็ฝันแล้วบ่ครับผม
งวดนี้ ผมก็ไปขอเพิ่นครับ
ครับ
ครับ ฝันก็บ่ทันได้นี่หรอก ไปขอเพิ่นแล้ว
อ๋อ ครับผม
งวดนี้เพิ่นไปเลยเพิ่นไปขอ
ไปขอเลย ครับ
งวดเที่ยวก็ไปคอแล้ว งวดอันฝันต่อจากกัน อันงวด171แล้ววันนี้มาฝันอีกว่าตอนต่องวดเพิ่นนั่น พาขี่อัน หยังล่ะสเก็ตบอร์ดนะ
อืม
ลงมาฟังบอร์ดคนละฟังกัน
ค่ะ
อันผมก็เลยว่าเอามันสิฮอดบ้านบ่ปู่บ้านสิฮอดบ้านบ่เพิ่นว่าฮอดบ้านมันบ่ได้เติมน้ำมันตอนประมาณซี้เนาะ
ครับผม
ลงมาฮอดพื้นแล้วเพิ่นพาเหาะขึ้นทางก้อนหินก้อนบักใหญ่เลยไปเทียมข้างก้อนหินน่ะ
ค่ะ
ขึ้นได้อยู่ว่าเอาขึ้นได้ขึ้นได้ซั่น บัดนี้ผมก็เลย มาคิดว่าโอ้มันสิเป็น270บ่เนาะเนาะ เพราะว่าอันสเก็ตบอร์ดอันนั้นมันราคา270
อืม
อ๋อ งวดออก 72ครับผม
ปี มันออก372แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ ขี่นั่นแหละมันพาขี่ขึ้นเทิงก้อนหิน เทียมข้างว่าสองคนกับเพิ่น แต่ว่าฝันได้เที่ยวฝันแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับบ่ได้ฝันโดนกันท่านมา
อ๋อ
นี่
ถ้า
เมื่อตรงไหนนี่ก็
ครับ
เพิ่นว่า ให้เอาของเข้าไปขายเด้อซั่นอยู่ในห้องมันสิเป็นห้องมืดๆแล้วบัดนี้ ในรถผมเนี่ยมันมีขนของใส่เต็มหมดเลยบัดนี้มันมีบาทอยู่3หน่วย เพิ่นว่าอันนี้บ่ต้องเอาขึ้นไปหรอกซั่นบาท บ่ต้องเอาขึ้นไปซั่น วันนี้ผมก็คิดว่ามันสิมาตัวเก่าตัวใดเนาะซั่นดอกมา37หรือ38เท่านั้นดอก372กับ38เนาะ
ครับ
คิดว่ามันสิมาตัวใด37 38นั่นนะ หรือว่าสิมา72น่ะมันออก372 38ผมก็เลยไปขอเพิ่นเพื่อความมั่นใจเนาะก็เลยได้มา ก็เลย ได้317กับ38
อืม
เดี๋ยว
ครับผม
อืม
ตัดเลนก็ได้เยอะ เลขพวกนี้เพิ่นบ่ให้ตรงนะครับมัน
อืม
สิบังๆไว้เยอะ
เพิ่นได้317มันออก037
นั่นแหละผิดแต้มเดียวครับ
ค่ะ คือพอจะหอเนาะ047มันออก037
ครับ
ค่ะ
อันนี้งวดนี้สิมาขอเด้อครับผมเป็นแนวทาง
ค่ะ
อันแนวทางสู่พี่สู่น้อง9มาเชียร์ครับผม อ้ายชัยภูมิ
งวดนี้ไปขออั่นงวดนี้ขึ้นไปขอได้บ่ว่าอ้าย
แม่นครับ
เพิ่นให้ตัวใดน้อค่ะอ้ายบาดนี้ น้ำเชียขอเด้อค่ะ
ขึ้นไปขอได้
อ้ายเสียงหาย
ได้ยินอยู่ครับ
โอเคครับผม
ได้ยินอยู่บัดนี้
ขึ้นไปขอที่ศาลเพิ่นน่ะเพิ่นให้มา385ครับ
385ค่ะท่านผู้ชม
385 เพิ่นสิบ่ให้ตรงๆเด้อครับผม เพราะว่าที่ผ่านมาสลับเอา
ครับ
งวดว่าหันนี่เพิ่นส่งมาให้ก็คือ317
วันนี้
แม่น
ค่ะ งวดนี้อ้ายขึ้นไปขอได้385ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ เลขธูปผมจุดผมก็ได้554ครับ
อืม
จุดอยู่หม้องศาลเพิ่นบ่ครับผม
ลองไปจุดเบิ่ง ครับแม่นครับ
554เลขธูป เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเลขเพิ่นสิสลับอยู่
อืม
เพิ่นสลับ
อันแต่ว่าอ้ายน้ำเชียสิอั่นเอาเลขอันขนุนอ้ายลงอยู่เดะ
ครับเอาลงนะครับ
อัน เลขขนุนเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้ใดตาดีก็ได้เด้อค่ะ ผู้ใดโชคดีก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นพาบักหมี่ออกมา เอาบักหมี่นี่ล่ะอ้ายบ่ต้องขนุนดอก
<laughs>
<laughs> ลืมแล้วอันเพิ่นพาบักหมี่ออกมาเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งว่าพี่น้องเพิ่นพูด <coughs> เห็นเป็นตัวใด
เห็นเป็นตัวใดเนาะ
อันแต่ว่าในบักหมี่นั่นอ้ายเห็นเป็นตัวใดค่ะ
เป็น57แล้วครับถ้าเป็นสองตัว57กับ53ครับ
นั่นมันก็เข้ากับเลขปู่ดิ
เข้ากับเลขปู่ได้เลยนะ แต่ว่าอยู่คนละหม่องกันเนาะ
แม่น
385ครับ
ก็งวดว่าหันก็317ก็คนละหม้องเนาะ
แม่นครับผม เออมันก็น่าลุ้นอยู่ครับผม
ค่ะ พี่น้องเพิ่นก็สิสงสัยเนาะอ้ายว่าอันเลขบักหมี่อีหยังเนาะ อัน
ครับ
เพิ่นพาบักหมี่เพิ่นส่งมาให้น้ำเชียแหมค่ะท่านผู้ชมห้วยแม่นอีหยังเนาะแม่นหินแน่ๆเลยนี่น้ำเชียนึกว่าแม่นหินนั่น หินอ่อนแหมอ้ายหินที่เขาเจียนแหม ไล่ไปถามว่าบักหมี่พะนะ
ถ้าออกมันก็เลยเป็นเลขก็เลยส่งไปให้เบิ่งครับแต่มัน
เลข5นี่ชัดมากเลยครับผม
งามงามค่ะท่านผู้ชม สรุปมาแล้วตามเสียงอ้ายก็สิขาดๆเขินๆเนาะ
ครับ
อันเพิ่นก็อยู่เทิงภูพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม อัน เลขปู่เพิ่นไปขออยู่ภูเพิ่นไปเลี้ยงงัวเนาะ
ครับ
ค่ะ อันเดี๋ยวนี้ปู่ก็มาเข้าฝันเพิ่นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ส่งเข้ามาในไลน์ให้ สองงวดแล้วเนาะ
ครับสองงวดแล้ว
สองงวดหรือสามงวดหรืออ้ายหนูก็เบิ่งอยู่ดิมื้อนั้น
สองงวดครับ จั่งใด
เพิ่นก็บ่เว้าหลายเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่น
สรุปตัวเลขกับเป็น385ครับผม เลขที่ ปู่ให้มาครับผมเพิ่นไปขอมาแล้วก็ที่เพิ่นไปจุดอยู่หน้าศาลปู่ก็ได้554ได้ครับผม
ค่ะ
สำหรับเลขอ่านขนุนเดี๋ยวก็สิลงให้อีกครับผม แต่ว่าพอพี่เพิ่นก็ เบิ่งเห็นเป็น53กับ57ได้ครับผมจึงตรงกับเลขปู่นำเนาะ ครับ เอาพิจารณาเป็นแนวทางมาเลยครับผม ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับพี่น้อง ครับ อ้ายครับ
ครับ
เกามาเชียร์กับขอขอบพระคุณอ้ายเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับเกามาเชียร์ครับผม
ครับ
ครับ
อ้ายอันถ้าใกล้มื้อจั่งใดคันปู่มาย้ำหรือว่ามาฝันอีกอันโทรมาบอกน้ำเชียร์แหน่เด้อค่ะ
ครับ
ค่ะเอาสิรบกวนอ้ายส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ